เอาขนมปังที่เหลือจากลูกชาย ตอนเช้ามาให้ มามาเข้ามากินเลย มาเร็วๆ นางนวลน้อยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดินผ่านก็ได้อะ เป็นการไว้ทีท่า มากินนะลูกเห็นไหม นะครับ เออ ค่อยๆกินลูก เดี๋ยวแม่เอาทิชชู่ให้ <laughs> เอามากินสิครับนกนางนวล มาจิกกินเลย ไม่ยอมมากินอีก เอานั่น เดินหนีไปไหนเราเดินมากินเลย เออ มามา ขนมปังจากลูกชาย เออ มามาโอ้ย โอ้มาสองตัวนั่นหลายตัวเลย กินกินเข้าไป กินเข้าไป ลูกชายเอาทำขนมปังให้ตอนเช้ากินไม่หมดเหลือ โอ้เอาตีเอาแยกกันเอานั่น โอ้ยอย่าตีกันสิ <laughs> แบ่งกันกิน
Tous les oiseaux.
โอ้ใช่ โอ้นั่นนั่นตีกันอีกเอานั่น กินเข้าไป โอ้โหย กินเสร็จอย่าลืมแม็กซี่นะแม็กซี่อองโตนี่นะ <laughs> โอ้ยตีกันอีก มีขนมปังอยู่แค่นี้ยังมาตีกันอีก มา โอ้โห กลางปีก โอ้ย เจ้าถิ่นโอ้ย การต่อสู้มานี่ลูก
Maman mi aigle.
เออ มันมีเอกกี่ตัวคอมเบียอุ้ยตัวนี้เป็ดหรืออะไรวะนั่นน่ะ ป้าส้ม <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ย หนูพาลูกชายมา Martigues ค่ะมาหาหมอ อีก15 นาที เอาแวะเอาอาหารให้นกก่อน สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์โอ้ยดีใจ พี่สิทธิ์มาทักด้วย <laughs> เผอิญ ขนมปังเหลือค่ะ แต่ตอนเช้าหนูว่าปิ้งขนมปังให้ลูกกิน ลูกบอกว่าขนมปังแม่ไม่อร่อย โอเค เงินแม่เก็บมาบริจาคให้ <laughs> น่ากินไอติม ให้วาโซให้นกนะคะ ทำบุญค่ะพี่สีทำบุญค่ะป้าส้ม แล้วเราก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย <laughs> นั่นกินสิครับ โอ้ยกินโฟมัดด้วย พี่สิทธิ์สบายดีนะคะ ป้าส้มขอบคุณนะคะ <laughs> เอาตีกัน เดี๋ยวพอเขากินขนมปังเสร็จหนูก็จะเดินทาง ไปหาหมอค่ะ <laughs> บริจาคขนมปังจริง ๆ ที่บ้านอะข้างหลังบ้านบ้านหนูอะมันก็มีนก แต่ว่ามันไม่ตัวใหญ่หนูอยากเห็นนกตัวขนาดเนี้ยนกนางนวลนะคะหนูก็เลยเอามาที่นี่นกพิราบอ้วนนะคะสงสัยจะกินดี ขนมปังจากลูกชายค่ะ ชอบกินเหลือ <laughs> ไหนครับลาไอติมเขาไม่กินลูกเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งขยะหนูถือไปก่อนนะลูก อีก10 นาทีพบหมอยืนถ่าย <laughs> ยืนถ่ายนก บ้าน เขากะมี กะมีหลาย อ๋อค่ะ <laughs> เอา finish เหรอลูก โอเค
เอา
เอาอะไรครับ
ชู
อ่ะทิชชู่ <laughs> ถือเป้ อันนี้คือเมืองนะคะ ถือเป้มานี่ค่ะ แบกของมา มาให้อาหารนก อ้าวไปไหนแล้วครับ <laughs> อย่าไปไล่นกมันสิลูก เด็กคนนี้นี่ มันตกลงนกไม่ได้กินค่ะ ลูกไล่นกหมดแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ก็หยิบทิชชู่ให้ลูกก่อนนะคะ กินซะเลอะเทอะหมด เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่ง นี่ลูกเอาทิชชู่มาเร็ว <laughs> คนฝรั่งเขาก็นั่งมองว่าโอ้ แม่ลูกทำอะไรนั่งถ่ายนก สงสัยจะว่างมาก <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออน <laughs> กิจกรรมแม่ลูกค่ะมา <laughs> เมือง Martigues เดี๋ยวถ้าขากลับมีเรือจะถ่ายเรืออีกนะคะ พี่สิทธิ์เคยดูเรือหรือยังคะเรือที่หนูลง เรือข้ามฟากอ่ะ เดี๋ยวถ้าบ่าย 4 โมงอ่ะลูกเปิดให้แม่หน่อย <laughs> แม่เปิดไม่ได้ลูกเปิดให้แม่หน่อยลูก <laughs> นี่เรียบร้อยเหรอลูกโอเคอันไหนครับโอเคตรงใช้ลูกเปิดขวด เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งไปกี่โมงแล้วนี่ โอเคให้มันกินแป๊บนึงเดี๋ยวจะเดินทางอีก15 นาทีนะคะไปหาหมอ พี่ออนสวัสดี <laughs> ลูกชายมีอะไรจับนก <laughs> ให้นกกินอาหารอ้าวไม่อ่าน เฮ้ยมันไล่นก <laughs> มันให้อาหารนกมันไล่นกไว้เนี่ย <laughs> นั่น อ้าวนกไปหมดแล้วค่ะ <laughs> อ้าวลูกชาย นกไปแล้วเดี๋ยวพาเดินชมตรงเมืองนิดนึงแล้วกันเนาะอุ้ยแล้วจะหิ้วกระเป๋ายังไงเลยนี่ เอาทีนี้ครับปิดซิปให้แม่หน่อยลูก ปิดซิปอันนี้ให้แม่หน่อยลูก ปิดซิปข้างนี้ให้แม่หน่อยลูกอ่ะ เออเดี๋ยวอันนี้ให้แม่หน่อยนมไปจะหมดแล้วเดี๋ยวขากลับ <coughs> 4 โมงเย็น วันนี้ ถ้าแวะผ่านท่าเรือเดี๋ยวถ่ายท่าเรือให้นะคะเพราะว่าท่าเรือตรงนั้นสวยอ้าว มันเอากระเป๋าแม่มันกองไว้ตรงนี้ <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะนก หนูครับอุถือนี่ให้แม่หน่อยลูกมือแม่ไม่ว่าง สวัสดีนะคะนี่ค่ะ เมืองที่มานะคะ นี่ลูกชายค่ะ เดินไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเดินทางต่อเนี่ยนะคะ เอ๊ะ บ๊ายบาย วาโซ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งขยะไปลูกปะนี่ตรงเมือง Martigues เดี๋ยวจะพาไปดูท่าเรือหลังกลับนะคะ4 โมงเย็นเอาคนนี้ครับเดินมาลูกมาเร็ว นัดหมอไว้2:15อันนี้ก็จะเป็น เมือง Martigues ตึกก็จะสวยนิดนึงแต่มันเงียบนะคะเพราะวันนี้เป็นวัน อังคาร <laughs> วันทำงานอันนี้แบงค์นะคะ BNP แบงค์นะคะกดตังค์ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ร้านตัดผม ร้านอาหารไทยมีตรงนู้นค่ะ เพื่อนลาออกไปแล้ว เป็นคนเวียดนาม ทำอาหารไทยนะคะ อร่อยมาก วันก่อนมากินกับลูกชายกินเป็ด <laughs> เวลาแอนถ่ายแอนก็จะหลบๆคนไม่อยากให้ติดกล้องเดี๋ยว ติดเข้ามาเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบ นี่ร้านขายยานะคะ pharmacie เดี๋ยวเดินออกจากตรงนี้ไปมันก็ไม่มีอะไร ต้องไปทางด้านตึกท่าเรือค่ะ มันถึงจะมีอะไรสวยๆงามนะคะ ป้าส้มเขียนว่าอะไร เสื้อ หน้า อุ่นจัง จริงๆจริงๆตอนนี้มันเข้า ใกล้ เขาเรียกไงนะคะเรือเป็นตอ <coughs> สำลักน้ำลาย <coughs> เหลือปิงตอมแล้วนะคะ แต่ว่ามันวันนี้มันหนาว ตอนเช้าฝนตก มันก็เลยหนาวมาก แต่พอตอนบ่ายแดดออกค่ะ ตอนนี้ถ้าไม่ใส่เสื้อหนาวก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจริงๆมันต้องไม่หนาวแล้ว แต่เมื่อเช้ามันมีฝนตก ร้านอาหารไทยตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ร้านอาหารไทยอยู่ร้านนู้น เป็นคนเวียดนามทำลาออกไปแล้วเหลือแต่แฟนเขาทำ <coughs> ตรงนี้ลูกมา เดี๋ยวจะเดินทางไป ออกโซนนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรสวยๆแล้ว เดี๋ยวจะขากลับ พบหมอเสร็จ4 โมงแล้วเดี๋ยวแอนจะ ผ่านท่าเรือตอนที่แอนจะไปขึ้นรถเมล์เดี๋ยวแอนจะถ่ายภาพตอนขากลับมา อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะกับก็ปิดนะคะ เพราะว่า ไปลูกไปปึ๊บ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายบ่ายสองกว่าละ บ่ายสองเนาะ บ่ายสองอันนี้ก็ธรรมดาถ้าเป็นช่วงเย็น5 โมงเย็นนี่เปิด drink เบียร์กันนะคะ ร้านอาหาร ตรงนั้นก็เป็นน้ำตกน้ำพุ เวลามาวันอังคารก็จะเอาขนมปังที่เหลือน่ะของลูกชายเอามาแจกบริจาคนกพิราบแล้วก็นกนางนวลที่นี่เพราะว่ามันเยอะแล้วตัวมันโตดีแถวบ้านไม่ค่อยมีตัวโตๆไปลูกไปใกล้เวลานัดหมอละ อันนี้ตึกเขาก็จะสวยนิดนึงนะคะของเมืองนอก นั่งกินเบียร์กัน กี่นาทีแล้วนี่ ปึ๊บ อ้อ8 นาทีเดินไปให้ถึงสุดก่อนนะคะไปลูกไป อันนั้นก็จะเป็นร้าน artisan บูลองอะไร boulanger นะคะ boulanger เป็นพวกขนมเค้ก boulanger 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 <laughs> เอาลูกไปเร็วๆ วันนี้ลูกนั่งรถเมล์มาก็บอกว่า j'ai mal à la tête รถเมล์มันเลี้ยวหลายต่อก็บอกปวดหัวอยากจะ <laughs> เพราะว่ารถเมล์ที่นี่มันจะเป็นภูเขามันก็จะเลี้ยว ซับซ้อนนิดนึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามภูเขาค่ะ อันนี้น้ำพุ สวยไหมคะ บ้านเมืองสวยงามค่ะ ตึกสวยงามมันชอบตึก ฝั่งนู้นจะคล้ายๆกับอิตาลีตรงใกล้ๆกับท่าเรือ เดี๋ยวขากลับ ตรงนี้ออกตรงนี้ไปก็จะไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าตึกมันก็ เงียบๆเพราะว่าวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยมาเดิน ต้องวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีตลาดนัดแถวนี้ เดี๋ยวชมน้ำตก อันนี้ร้าน เครื่องสำอาง ไปลูกไป เดี๋ยวคุณหมอนัดครับ อีก10 นาที มีโรงหนังด้วยนะคะโรงหนัง เดี๋ยวพาไปดู หลบมาทางนี้ครับ นี่ โรงหนังอยู่ตรงนู้น คนนั่งอยู่ อันนี้ร้าน โอเค ร้านเครื่องสำอางเรื่อง พวกเครื่องสำอาง ตึกนะคะอันนี้จะเป็นตึก ไหวไหมคะคุณเก่งยังปวดหัวอยู่ไหมจะมาลาเต้อูนง มีเยอะไหม เออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเดินไปหาคุณหมอแล้วครับ นี่มีวาโซ่แล้ววิ่งตามมาเล่นนะวาโซ่นะ เห็นไหม เดินตามล่าหานกพิราบ <laughs> เอาละ <laughs> ชอบแกล้งสัตว์ค่ะ <laughs> พ่อกับแม่ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้าน เลซูฮองนะคะ ร้านอาหารปิดอีกเหมือนกัน ที่นี่เขาจะเปิดเป็นเวลานะคะ เปิด ตอนเช้าก็คือของเพื่อนเขาเปิดประมาณ10 โมงมั้งแล้วแต่แล้วก็ปิดประมาณบ่าย 2กลับไปนอนบ้าน แล้วก็6 โมงกลับมาค่ะทำงานต่อฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะปิดช่วงบ่าย 2ไปแล้ว เพราะว่าคนก็ไปทำงานเขาไม่เปิดแบบเมืองไทยเปิดทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> นี่โรงหนังนะคะ ไม่เคยเข้าเคยไปดูโรงใหญ่ตรงด้านโน้นโซน Martigues ไปดูวันเสาร์อาทิตย์ ลากากัสนะคะโรงนี้ไม่เคยเข้า ร้านอาหารนี้ก็จะหรูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นร้านตัดผม มัสคูลินนะคะร้านตัดผมชายโฮมนะคะ ตรงนั้นก็จะออกเดินทางออกไปไปลูกไป นี่ก็จะเป็นตึกสวยๆ อันนั้นก็จะเป็นอาริอันก็พวกประกันภัย ประกันชีวิตเนาะประกันอะไรล่ะ มันก็เมืองไทยนั่นแหละอาริอัน อาชองเจเนอเรล นิโคล่า เลซูฮองเอามาทางนี้ลูก เดินออกไปฝั่งโน้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ แต่ว่า ฝั่งนี้ไม่สวยต้องข้ามสะพานไป จะสวยกว่า นี่ก็เป็นร้านอาหาร อ้าวลูกครับ เดินทางขอบคุณค่ะพี่ออน หนูจะเดินทาง ลูกครับ ไม่เดินช้าจังลูก เร็วๆครับ เดี๋ยวคุณหมอรอลูกหลบคนเดินผ่านโทษนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีผ่านธนาคารลาโพนะคะ เดี๋ยวพาไปดูธนาคาร มันเป็นไปรษณีย์ค่ะ เป็นธนาคารไปพร้อมเลยที่นี่เมืองนอกธนาคารอยู่ที่เดียวกับลาโพสอ๋อเดี๋ยวพาไปชมรถคันนี้ คันนี้รถคล้ายๆบ้านแอนเลย รถแอนไหนกันนะ ให้เขาผ่านไปก่อน นี่
Comme la voiture.
คล้ายๆมามองลูกลาวอเชอร์
Pourquoi la voiture petit et la Maman ne peut pas aller Martigues.
ถูกต้องครับ ขับมาไม่ได้ลูก เพราะว่ามันทรงป้ามีลูก แล้วก็
Pourquoi ni man permis?
ถูกต้อง รถคุณแม่เขาบอกว่ารถคุณแม่ขับมาเหมือนคุณแม่ คุณแม่ขับมานี่ไม่ได้ลูก เพราะว่าไม่มีใบขับขี่
Comme maman
ใช่ ถูกต้องครับ ขับไกลไม่ได้ด้วย อันนี้ก็ตึก ขายอะไร โรติเซียนะคะ อันนั้นฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ แอนเรียนหนังสืออยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นอีกริสนะคะ ไปฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวขากลับไปฝั่งนู้นข้ามสะพานไปขากลับ เดี๋ยวจะพามารับชม นี่ธนาคารแล้วก็เป็น La Poste นะคะไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ฝรั่งเศสเป็นแบบนี้นะคะ La Poste นะคะผสมไปรษณีย์ไอ้ตรงนั้นจำได้ใช่ไหมคะท่าเรือที่เวลาสะพานเปิดปิดยกขึ้นยกลงที่แอนมาถ่ายทุกๆสัปดาห์ทุกวันอังคาร เดี๋ยวบ่าย 4มาดูซิสะพานจะเปิดไหมที่มีเรือลำเรือใหญ่ เรือใหญ่ยักษ์ผ่านนะคะที่ไปรษณีย์ La Poste อ่ะเดี๋ยวจะข้ามสะพานฝั่งนู้นไปนะคะตอนขึ้นรถเมล์จะถ่ายขากลับนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรละ เพราะว่าตรงนี้ด้านนี้มันไม่มีมุมสวยโอ้ยลมจะปลิว เดี๋ยวมาพบกันใหม่หลังจากเลิก เสร็จจะพบหมอนะคะประมาณ4 โมงอีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกรีบเดินก่อนเพราะลูกเดินช้าเดี๋ยว <laughs> เลยเวลาหมอนัดค่ะนั่นเรือข้ามฟากโอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Au revoir à bientôt อ่ะลูกขอบคุณ ขอบคุณนะคะพี่ออนเดี๋ยวหนูวางสายก่อนขอบคุณค่ะ เพราะว่านัดหมอไว้เดี๋ยวเดินไม่ทัน โอเค ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ พี่ออนพี่สิทธิ์แล้วก็พี่ป้าส้มนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ4 โมงเย็น ถ้าลูกไม่กวน <laughs> ตอนถ่ายทำนะคะ